แต่ถ้าเธอดูแล้วสิโดเนตอยู่บ่ แน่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 อย่านะอย่านะอย่า ตบนะคะ อย่าบอกนะตบนะคะตบนะอย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะว่าตบว่าบอกอย่านะอย่านะอย่านะ เฮาไปเธอก็ได้ก็รักช่องนี้หมดใจ ไปแล้ว ตอบดีตอบดี ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะป้าแพทจะมาทำคลิปนะคะแปล ไอเทมนะเพราะว่าเพื่อนๆก็หลายคนขอมานะคะก็คลิปนี้จะเป็นแปลไอเทมใส่กายภาพก่อนนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ชิ้นแรกนะคะป้าแพทเรียกว่าดาบตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะคะก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะว่ามันก็จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเนาะ เพิ่มความเร็วการโจมตีแล้วก็ดูดเลือดกายภาพนะคะป้าแพทจะไม่พูดละเอียดเยอะนะคะว่าพวกคุณก็เห็นในจออยู่แล้วนะคะแล้วก็สังเกตดูนะคะไอ้ดาบแดงชี้ขึ้นก็คือกายภาพดาบเขียวมีเห็นไหมมีแบบเหมือนความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเน้นความเร็วโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ เลือดที่แบบ เป็นวงไฟดูดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบบดูดเลือดนะคะอันนี้ก็ยังจะเห็นไม่ชัดนะเดี๋ยวก็ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะสังเกตเห็นชัดเองนะคะแล้วก็ความเอฟเฟกต์ของดาบนี้ก็นั่นแหละค่ะตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดของศัตรูนะคะแล้วก็ตี monster เนี่ย damage ไม่เกิน80นะคะไปชิ้นต่อไปเลยนะคะ ชิ้นนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะก็คือดาบดูดเลือดนั่นแหละนะโจมตีกายภาพเพิ่ม100แล้วก็ดูดเลือดกายภาพอีก 25% นะคะไปต่อเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็คือดาบคีนั่นเองนะคะก็คือโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นแล้วก็โอกาสติดคีนะคะโอกาสติดคีก็จะเป็นแบบวงกลมแล้วก็มีแบบ ขีดขีดข้างๆค่ะโอกาสติดคี 25% นะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์ก็คือเพิ่มความเสียหาย critical นะคะ 40% นะคะ ดาบอันนี้นะคะป้าแพทเรียกว่าดาบโจมตีครั้งต่อไปจะแรง <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวมาลองอ่านกันป้าแพทก็ แพทบอกหรือยังว่าใช้ Google แปลภาษาแปลนะคะเอาใช้ Google แปลนะคะก็นี่แหละตัวนี้ก็จะมีโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นนะคะโอกาสติด critical เห็นปะโอกาสติด critical ก็จะเป็นแบบวงกลม แดงๆจุดๆอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่ม mana นะ mana ก็เป็นวิญญาณไฟสีม่วงใช่ไหมเพิ่ม mana อีก400แล้วก็เพิ่มเลือดนะเลือดก็เป็นสีเขียวนะ อีก400นะคะ เอฟเฟกต์ก็คือหลังจากใช้ทักษะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 12% 2 วินาทีแล้วก็ทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไป ฮะและทำให้การโจมตีปกติครั้งต่อไปภายใน 5 วิสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเห็นไหมดาบโจมตีครั้งใช้ skill โจมตีครั้งต่อไปแรงขึ้นเห็นไหมอย่างที่ป้าแพทคิดเลยนะคะป้าแพทชอบตั้งชื่ออะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันจะจำง่ายสำหรับป้านะคนอื่นอาจจะจำยากไปชิ้นต่อไปเลยดีกว่านะคะ ดาบสายฟ้าค่ะ ตีแล้วมีสายฟ้าขึ้นนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ก็เพิ่มความเร็วโจมตี 40% นะคะ โอกาสติด critical อีก 10% แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เห็นไหม เกี่ยวความเร็วมันจะมีขีดๆเป็นสีเขียวอะไรเงี้ย ก็สังเกตดู อันนี้เอาแล้วกันนะ เวลาเพื่อนๆรู้แล้วอะไรเงี้ย เวลาไม่ต้องไปแปลเพื่อนก็จะจำได้เลยว่าแบบมันมีรูปเล็กๆให้ดูอยู่แล้วนะคะ ทำไมแพทไม่ชี้ ไม่ใช่เมาส์ชี้ ลืมนะคะ ก็อย่างไรค่ะ passive ก็โจมตีปกติมีโอกาส 30% ปล่อยสายฟ้านะคะ ใส่ศัตรูนะคะ ประมาณนี้นะ ไม่ละเอียดเยอะนะ ดาบต่อมาเนี่ยป้าแพทเรียกว่ายิ่งตียิ่งตีเร็ว <laughs> ดาบอันนี้คือยิ่งตียิ่งตีเร็วอะ ก็คือเพิ่มความเร็วโจมตีนะคะ 40% นะคะ โอกาสติดคีย์ด้วยนะ 20% แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะคะ passive ก็คือความเร็วโจมตี 30% และเปลี่ยน 10% หลังจากโจมตี critical ความเร็วนาน 2 วิ อันนี้คือยิ่งตีติดคีย์แล้วก็จะตีเร็วขึ้น ประมาณนี้นะ เพราะจะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะคะ มันตีเร็วหรือมันเดินเร็วก็ไม่รู้นะ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะคะ ก็ไปคร่าวๆเอานั่นแหละ ป้าแพทก็ไม่รู้จริงๆหรอก มันก็ เคยอ่านแต่เราเคยทำความเข้าใจกับพวก ไอเทมพวกนี้แต่เริ่มแรกนะ แล้วก็แบบพอรู้คร่าวๆก็ทิ้งไปเลย ไม่จำ ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเราไม่ขึ้นคอนสักที เพราะเราไม่ใส่ใจเรื่อง อันนี้ ไม่ใช่ ไม่ฝีมือ อันต่อมานะคะ ขวานนี้เรียกว่าขวานถึกนะคะ ก็พลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้นนะ ลด cooldown อ๋อ ต้องเรียกว่าขวานลด cooldown แล้วคราวหน้า แต่ขวานถึกอะไรชอบเรียกว่าขวานถึก หรือว่าขวานเจาะเกาะ ช่างเถอะ เยอะมันมีเยอะ แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะคะ passive ของเขาก็คือ เพิ่มการเจาะเกราะทางกายภาพ 58 ถึง 170 โอ้ เยอะอยู่นะ มี passive ต่ออีกแล้วเนี่ย การโจมตีปกติมีโอกาส 30% ที่ลดความเร็วเคลื่อนที่ 20% 2 วินาที เฮ้ย ลดความเร็วด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่รู้มาก่อนเลย ไอ้ดาบตัวนี้ ไอ้ดาบม่วงนี่มันจะมีความ อ๋อ มีเอฟเฟกต์เยอะเนาะ ดาบม่วงนี่ทั้งลดความเร็วทั้ง สาย fighter นะต้องออกใช่ปะ ต่อนะคะ อันนี้ก็ป้าแพทตั้งชื่อมันว่ายิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะคะ ก็ดาบนี้ตอนแรกๆถ้าใครจำได้นะคะป้าแพทเคยเอามาใส่นักเวทนะคะ เอามาใส่นักเวทด้วย เพราะว่าเอานักเวทแบบลดเลือดศัตรู ศัตรูเหลือน้อยมันก็จะทำให้เวทแรงขึ้นอะไรเงี้ย คิดว่า <laughs> ก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 180 นะ เห็นไหมเขาบอกว่าสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 30% แก่ศัตรูที่มีเลือด น้อยกว่า 50% เห็นปะ แพทก็เอาไปใส่นักเวทเว้ย มันก็ไม่ได้บอกอยู่ว่าแบบ ใช่ไหม โดน มันก็ไม่ได้บอกดิว่าแบบเฉพาะกายภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เวท ถ้าใครจำได้ก็ อย่าขำแล้วกันนะคะ เมื่อก่อนก็ <laughs> เอาไปใส่นักเวทจ้า สวยๆ ไปต่อดีกว่า อันนี้ก็อัธโนนี่แพทก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรไอ้หน้าไม้กดใช้เนี่ยเป็นกดใช้งานนะคะ ก็มาดูกันพร้อมกันนะคะก็เพิ่มความเร็วการโจมตีนะคะ สีเขียวๆเป็นว่องไวนะคะ แล้วก็ เพิ่ม อัตรา critical นะคะ 15% นะคะ passive ของเขาคือโจมตีพื้นฐาน พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มเป็น35แต้มอ๋อถ้าฮีโร่ เอฟเฟกต์ฮีโร่ระยะไกล2เท่า ก็คือถ้าใส่พวกตีไกลจะได้เป็น70แต้มเหรอประมาณนั้นนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้อันนี้คือการกดใช้งานการกดใช้งานก็จะเพิ่มระยะการโจมตี150นะคะ แล้วก็ ความเร็วนี่ไม่มั่นใจว่าความเร็วเคลื่อนที่หรือความเร็วโจมตีนะคะอีก 20% 5 วินาทีนะคะผลของการเพิ่มระยะ มีผลกับระยะไกลเท่านั้นอ๋อ คูลดาวน์60วินาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะความเร็วนี้ไม่มั่นใจว่าความเร็วเคลื่อนที่หรือความเร็วโจมตีแต่น่าจะเพิ่มความเร็วโจมตีแหละนะคะไปต่อ อันนี้ก็เป็นธนู สีแดงนะคะเป็นสาย carry นั่นแหละนะคะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะเพิ่มความเร็วโจมตีนะคะแล้วก็มีโอกาส critical นะคะ 10% แล้วก็อ๋อเพิ่มอ๋อตัวนี้เป็นธนูเจาะเกราะนะคะเพิ่มเจาะเกราะ 20% นะคะ2เท่าเอฟเฟกต์ของอ๋อถ้าฮีโร่ระยะไกลจะเพิ่มเจาะเกราะ 40% เหรออันนี้ไม่มั่นใจนะคะไม่มั่นใจมาเขียนว่า2เท่าคุณไม่รู้2เท่าหมายความว่าอะไรนะคะแล้วก็มี passive ต่ออีกก็คือ พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น50แต้มฮีโร่ระยะไกลเพิ่มอีก2เท่าคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคือพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเป็น100แต้มเหรอหรือไงโอ้นี่ก็ ลองใส่ก็ไม่เห็นแรงอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ก็เขาฮิตใช้กันอยู่นะ อันนี้คือมีดวิเศษ มีดนี้คือไม่เคยใช้เลยผู้ให้สาบานสัญญาเลยไม่จำไม่ได้ว่าเคยใช้จำไม่ได้เลยว่าเคยใช้มีดนี้นะคะคือมีดอะไรก็ไม่รู้นะคะ นะเป็นมีดเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะคะแล้วก็ บอกเกาะน่าจะเป็นเกาะกันเวทนะคะป้องกันคาถาที่จะแบบเพิ่มเกาะเวทเพิ่มเกาะกันเวท150นะคะ ติดตัวนะคะคือเวทที่ได้รับ 50% แต้มป้องกันเวทสูงสุดไม่เกิน300แต้ม ติดตัวทำลายเวทที่ได้รับคืออะไรอ่ะ เหมือนที่ damage เวทตีใส่เราเราจะ ได้รับลดลง 50% เหรอคะ ไม่มั่นใจเหมือนกันอันนี้ไม่มั่นใจวันนี้ไม่มั่นใจจริงๆนะใครที่รู้แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมได้นะคะ ไปคร่าวๆแหละไม่ต้องเป็นอะไรเยอะนะ อันนี้ก็ตั้งชื่อให้ว่าดาบอมตะนะคะเลือดน้อยอมตะนะคะก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะคะลด cooldown นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ตายนะถ้าโจมตีร้ายแรงแล้วแบบเลือดเหลือน้อยอ่ะก็จะไม่ตายนะคะอยู่ในสถานะคงกระพันระยะสั้นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% 1 วินาทีฮีโร่ระยะไกลคือ 0.5 อ๋อยิ่งฮีโร่ระยะไกลใช้ก็จะแบบ อมตะแค่ 0.5 วิเหรอ ประมาณนั้นนะคะอมตะ อย่าไปเสียเยอะอันนี้ก็ดาบ slow นะคะก็เพิ่ม พลังโจมตีกายภาพนะคะแล้วก็ความเร็วการโจมตีด้วยนะคะดาบ slow นะคะการโจมตี ปกตินะคะจะลดความเร็ว ลดความเร็วโจมตีเหรอตัวนี้ไม่ใช่ลดความเร็วเคลื่อนที่เหรอ เราเคยคิดว่ามันเป็นลดความเร็วเคลื่อนที่ตลอดเลยนะลดความเร็วโจมตีของฮีโร่ศัตรูลง 15% เป็นเวลา1วิซ้อนทับ3ชั้นจริงเหรอ ลดความเร็วโจมตีเหรอไม่ใช่ลดความเร็วเคลื่อนที่เหรอเฮ้ย เราคิดว่ามันเป็นลดความเร็วเคลื่อนที่ตลอดเลยนะ จริงปะเนี่ย <laughs> งงไม่ไหวต่อเลยโจมตีว่ะ อันนี้ก็เจาะเกราะกายภาพนะคะเพิ่มโจมตีกายภาพ80แล้วก็ ลด cooldown นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะเพิ่มเจาะเกราะอีก 40% อ๋อเจาะเกราะกายภาพ 40% ต่อมาอันนี้คือดาบตัดเลือดนะคะดาบตัดเลือด ก็ เพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะคะ ดูดเลือด ดูดเลือดด้วยเหรอไอ้ดาบนี้ดูดเลือดด้วยเหรอไม่เห็นสังเกตไม่รู้แล้วว่าไม่ดูดเลือดรู้แค่มันตัดเลือดก็แค่รู้แค่นั้นเลยไม่รู้ว่าดูดเลือด คราวนี้ แจ่มแจ้งชัดเจน ป้าแพทเป็นสายไม่อ่านด้วยประเด็นนะ หลังจากโจมตีศัตรู ด้วยการโจมตีและทักษะพื้นฐานก็จะลดอัตราฟื้นฟูพลังชีวิต 50% 3 วินาทีโอเค อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้รู้แต่เคยกดเคยเอามากดใช้เล่นๆบ่อยน่าจะแบบทำให้ถึกขึ้นนะคะดาบกดถึกนะก็เพิ่มโจมตีกายภาพลด cooldown แล้วก็เพิ่มเลือดด้วยนะคะ ได้รับ จ้า ฉันพูดในห้องฉันบ้าฉันไม่ต้องจุ้ยฉันเสียงดังหรอเดี๋ยวจะเข้าไปนะ กลับมา ได้ รับการลดความเสียหาย 30% 3 วินาทีนะคะสามารถใช้ได้ในขณะ ที่อยู่ภายใต้การควบคุมอ๋อก็คือ โดน stun อยู่ก็ใช้ได้ด้วยเหรออันเนี้ยก็คือลด damage ที่ได้รับ 30% 3 วินาทีนะคะอ๋อ ไม่น่าเราเห็นพวก carry ชอบใช้โดยเฉพาะฮายาเตะชอบใช้ ulti เข้าไปแล้วกดตัวนี้ด้วยก็คือเราจะโดน damage เขาเบาลงเอาแค่ 30% นะคะ โอเค ดาบนี้ไม่เคยใช้เลยดาบนี้คือไม่เคยซื้อด้วยไม่เคยซื้อเลยเป็นดาบ up ขั้นมาจากดาบไอ้นั่นน่ะ ดาบเพิ่มระยะอะค่ะอันนี้ก็เพิ่มความเร็วการโจมตี 25% แล้วก็อัตรา critical บวกอีก 15% นะคะโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น 35 แต้มเหมือนกันกับไอ้ดาบนั่นน่ะ แล้วก็ ระยะใช้งานก็คือเพิ่มระยะการโจมตีปกติ 150 แต้มและเคลื่อนที่ 30% ความเร็วโอ้เคลื่อนที่เร็ว 30% ด้วยเหรอ ในระหว่างที่การโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 30% แก่เป้าหมายที่อยู่ใกล้ เป้าหมายอะไรกับเป้าหมายที่อยู่ใกล้เป้าหมายอันนี้คืองงในงงจริงๆนะ ต้องไปลองใช้ดูนะคะต้องไปลองใช้ดูพวกคุณต้องไปลองใช้ดูนะคะเนี้ยรู้สึกว่าแพงแล้วตั้ง 4,100 อ่ะแพงแพงแพงแต่ก็ไม่น่าจะเป็นแบบ เอาไว้ซื้อตอนแบบ late game อะไรเนี้ยเพราะว่ามันแพงอะนะซื้อ late game ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกขั้นของ ดาบลดความเสียหายใช่ไหม นะคะ ก็เพิ่มพลังโจมตี100ลด cooldown 10% เพิ่มพลังชีวิต2ไม่200ดิเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด500เพิ่มพลังชีวิต500ลดการควบคุมทั้งหมด โอ้โหลดการควบคุมเหรอ คือไม่ติด stun เนี่ย stun ติดยากเนี่ย ลดความเสียหาย 30% เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 30% และ ละเว้นสิ่งกีดขวางภูมิประเทศ กดแล้วเป็นวิญญาณผ่าน กดแล้วผ่านกำแพงได้อย่างนี้หรอบ้าเหรอ ใช่เหรอกดผ่านกำแพงได้เหรอ สิ่งกีดขวางภูมิประเทศนะ3 วิฆ่าศัตรูในช่วงเวลานี้เลย refresh skill ด้วย refresh effect refresh อันนี้ด้วยเหรอเฮ้ยกดใช้รัวๆอย่างนี้เหรอ ในขณะนั้นโอ้ เฮ้ยหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอ๋อประมาณนี้เฮ้ย อันที่เราไม่เข้าใจก็มีเยอะนะคะคุณก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะถ้าอยากให้ทำคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์นะคะอย่างน้อยขอ50ไลค์ได้ไหม ขอ50อ่ะขอ20ไลค์ก็ได้อ่ะขอ20ไลค์อย่างต่ำเราจะทำแปลไอเทมต่อไปก็เป็นสายเวทเนาะแต่ถ้าไม่ถึง20ไลค์เนี่ยก็ไม่ทำเลยนะ โอเคปะเข้าใจตรงกันนะสัญญาจับมือเกี่ยวก้อยซิกแลตจึ๊กๆไหมจึ๊กๆเนาะโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณด้วยที่รับชมนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ด้วยก็ดี ถ้ายิ่ง คลิปไหนวิดีโอไหนที่แบบมีคนคอมเมนต์เยอะๆอ่ะช่องเรามันก็จะ YouTube ก็จะทำให้เรารู้ว่าแบบช่องนี้ทำไมคนสนใจเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไงฝากคอมเมนต์ไม่มีอะไรคอมเมนต์พิมพ์เลข1ก็ได้ คอมเมนต์1กดมาเลยจบ enter นะคะประมาณนี้ฝากด้วยฝากด้วยคอมเมนต์ขอ20คอมเมนต์นะโอเคคนละ1คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์คนละ1ครั้งโอเคไหม คอมเมนต์ก็คือพิมพ์เลข1ก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่จะพิมพ์นะคะพิมพ์ว่าป้าแพทสวยมากก็ได้ยั่วมากบทมากก็ได้ไม่ว่านะคะแต่ขอให้คอมเมนต์นะคะการจะทำคลิปแปล skill ต่อไปนะสัญญานะ กดไลค์20นะ แล้วก็คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะให้ได้20คอมเมนต์นะโอเคนะโอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊าย
แต่ถ้าเธอดูแล้วสิโดเนตอยู่บ่ เฮาไปเธอก็ได้ก็รักช่องนี้หมดใจ ไปแล้ว